บริษัทโซตัสขอแนะนำเทคนิคการดูแลทุเรียนปลูกใหม่ หรือทุเรียนต้นเล็ก ส่งเสริมการแตกใบอ่อน ต้นสมบูรณ์แข็งแรง โตไว สำหรับพ่นทางใบ แนะนำ นูแท็กซูเปอร์เอ็น ร่วมกับ Utilize และเกอร์มาพลัส สำหรับใส่ทางดิน แนะนำ ฟูจิเทคสูตร สิบหก เสมอ หรือ ฟูจิเทคสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด แปด ปกป้องต้นทุเรียนจากแมลงศัตรู เพลี้ยแป้ง เพลี้ยหอย เพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยไฟ หนอนด้วงหนวดยาวเจาะลำต้น ด้วยสตาร์เกิลจี สารกำจัดแมลงชนิดเม็ด ใช้ง่ายเพียงรองก้นหลุม หรือหว่านชิดโคนต้น เมื่อเริ่มพบการระบาดของเพลี้ย กำจัดด้วย เทนจู หรือโฮอินวัน หรือนาปาล์มเอสซี และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัด ควรใช้ร่วมกับ เอส เค เอ็น Spray ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่า ด้วยเทอราคลอซูเปอร์เอ็กซ์ ราดบริเวณโคนต้น สำหรับพ่นทางใบ ป้องกันกำจัดโรคใบติด โรคใบจุดสาหร่าย แนะนำ ฟังกูลาน โอ เอช โรคใบไหม้จากเชื้อราไฟทอปธอรา แนะนำ เอสโตเคต หรือ อามิโก โรคแอนแทรคโนส แนะนำ จัมเปอร์ หรือ แมนทิส หรือ การแรต ปรับปรุงคุณภาพดินให้ร่วนซุย ด้วยลาวาเทคหรือลีโอเทค ช่วยให้รากแข็งแรง กระตุ้นการแตกรากใหม่ ทุเรียนดูดปุ๋ยได้มากขึ้น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากโซตัส